ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของแนวทางปฏิบัติตามประกาศกอบต.นะครับในเรื่องของมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับโครงสร้างส่วนราชการและระดับตำแหน่งขององค์การบริหารส่วนตำบลฉบับที่สองและฉบับที่สามพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับมาในข้อที่สองเนี่ยการกำหนดหรือการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการระดับต้นหรือระดับกลาง ให้องค์การบริหารส่วนตำบลเสนอเรื่องการกำหนดหรือการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการระดับต้นหรือระดับกลาง การกำหนดตำแหน่งหรือการปรับปรุงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับต้นหรือระดับกลางต่อคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลกอบต.จังหวัด พิจารณาให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับปริมาณงานและความยุ่งยากซับซ้อนของงานภายใต้หลักการวิเคราะห์ค่างานเป็นสำคัญนะครับ โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินการกำหนดหรือการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการระดับต้นหรือระดับกลางดังนี้นะครับวงเล็บหนึ่ง ผู้ทรงคุณวุฒิที่กอบต.จังหวัดคัดเลือกเป็นประธานวงเล็บสองผู้แทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่กอบต.จังหวัด คัดเลือกจำนวนสองคนเป็นกรรมการวงเล็บสามผู้นำชุมชนในเขตอบต.ที่เสนอขอกำหนดหรือปรับปรุงระดับตำแหน่งที่กอบต.จังหวัดคัดเลือกจำนวนหนึ่งคนเป็นกรรมการ วงเล็บสี่ท้องถิ่นจังหวัดหรือผู้ที่ท้องถิ่นจังหวัดมอบหมายโดยให้ท้องถิ่นจังหวัดแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการได้จำนวนหนึ่งคนเป็นกรรมการและเลขานุการวรรคต่อมานะครับให้คณะกรรมการเนี่ยมีหน้าที่ดำเนินการประเมินตามตัวชี้วัดที่กอบต.กำหนด ประมวลผลคะแนนตามตัวชี้วัดรายงานผลการประเมินต่อองค์การบริหารส่วนตำบลเพื่อเสนอคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลหรือกอบต.จังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบภายใต้เงื่อนไขดังนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยต้องผ่านเกณฑ์การประเมินตามเงื่อนไขในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และข้อ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายด้านการบริหารงานบุคคลตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในปีงบประมาณที่ผ่านมาและปีที่ขอกำหนดตำแหน่งรวมกันเนี่ยนะครับเฉลี่ยไม่เกินร้อยละ สามสิบห้า โดยให้คำนวณภาระค่าใช้จ่ายตามกรอบแผนอัตรากำลัง สาม ปี รวมกับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการปรับปรุงตำแหน่งและภาระค่าใช้จ่ายที่รองรับผู้ดำรงตำแหน่งเดิมถ้ามีนะครับข้อ หนึ่งจุดสอง เนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องตราข้อบัญญัติเพื่อการลงทุนนะครับตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยมีสัดส่วนไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปี และฉบับเพิ่มเติมถ้ามีนะครับ ข้อ สองจุดสอง การกำหนดตำแหน่งหรือการปรับปรุงตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการ ก็คือผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าระดับกลางเนี่ยนะครับ ให้องค์การบริหารส่วนตำบลวิเคราะห์ปริมาณงานและคุณภาพงานนะครับว่ามีความเหมาะสมถึงขนาดกำหนดตำแหน่งผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าระดับกลางได้ ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลต้องมีรายได้ รวมเงินอุดหนุนทั่วไปโดยไม่รวมเงินกู้ เงินอุดหนุนที่รัฐจัดสรรเป็นเงินเดือน ค่าจ้าง เงินเพิ่มที่เกี่ยวกับเงินเดือนหรือค่าจ้าง ในปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ สี่สิบ ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ข้อ สองจุดสาม ส่วนราชการที่ขอประเมินเนี่ยต้องผ่านการประเมินตัวชี้วัด ด้านปริมาณงาน ด้านคุณภาพ ด้านการพัฒนาองค์กร และการประเมินค่างานดังนี้นะครับ สองจุดสามจุดหนึ่ง กรณีส่วนราชการระดับต้น จะต้องผ่านการผ่านคะแนนประเมินตัวชี้วัด ด้านปริมาณงาน ด้านคุณภาพ และด้านการพัฒนาองค์กร รวมกันเนี่ยเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ และมีคะแนนการประเมินค่างานตั้งแต่ สี่ร้อยหกสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ ข้อ สองจุดสามจุดสอง กรณีส่วนราชการระดับกลางเนี่ยจะต้องผ่านคะแนนประเมินตัวชี้วัดด้านปริมาณงาน ด้านคุณภาพ และด้านการพัฒนาองค์กร รวมกันเนี่ยเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบห้า และมีคะแนนการประเมินค่างานตั้งแต่ หกร้อย คะแนนขึ้นไปนะครับ นี่คือในเรื่องของการประเมินตัวชี้วัดด้านปริมาณงาน ด้านคุณภาพ ด้านการพัฒนาองค์กร และการประเมินค่างานนะครับ เป็นการกำหนดตำแหน่งหัวหน้าส่วนราชการระดับต้นและระดับกลางนั่นเองนะครับ